สวัสดีครับ ผมน้าใหม่ลงทุ่ง หลังจากปัญหาข้าวดีดข้าวเด้ง ได้รับการแก้ไขไปแล้วนั้น เราไปดูกันว่า ผลผลิตที่ได้นั้น จะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ไปครับ
ดีเลยครับ
หนูอะก็บอก
แล้วลดต้นทุนไปเยอะไหมพี่
ลดมากเลยอ่ะ
พี่น้ำก็มาบ้าน ทีนี้พี่น้ำเข้ามาบ้านใช่ป่ะ
ทำ ไปยันนู้นเลยนะ
ครับ
สวยมากเลยพี่
ก็เลยเอากิ่งทองไปขวด
ขึ้นเสมอเลยครับผมว่า
เสมอเลยก่อนที่ทำเคมีนี่ยังสูงๆต่ำ
หนึ่ง บอกว่าเดี๋ยวเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วค่อยเอาตังค์มาให้พี่น้ำบอกไม่มีปัญหา
ไม่เสมอไม่เสมอสูงๆต่ำๆแล้วออก ข้าวจะออกไม่พร้อมกันเลยครับ
ทีนี้เสร็จปุ๊บเกี่ยวข้าวได้หนูก็เลยไปเอามาให้ 10 ลูก
นี่ออกพร้อมกันหมดเลยครับ ผมก็ยังตก
สมัครสมาชิกให้แม่เรียบร้อย
เกี่ยวแน่ เกี่ยวกับ
ก็ใช้ข้าวโพดด้วยใช้ข้าวด้วย
สองตัวนี่นะ
จากข้าวโพดอะ
ยอดนะครับ
ได้
ขอบคุณครับพี่
เคยได้รายหนึ่งได้300ฟโลขึ้นมา400ฟโล
ครับ
มีใครไหมครับ
ข้าวโพดน่ะนะ
ผมไม่ได้ถามหรอก
ใช่พี่ข้าวโพดแดง
แล้วนาข้าวล่ะ
ข้าวจากเคยได้9ไร่อะได้9เกียนไฟอีก 10 เอ้ยอีก50โลได้10เกียน
ก็ใช้เริ่มแรก อ่า
9 ไร่อะนะ
งวด
ก
9 ไร่
็ประมาณ
ขาด50 โลได้ 10เกียน
30 วัน
ขาด50 โลได้ 10 เกวียน
30 วันผม
งวดที่แล้วนะ
คิด
เกินนานี่
ทอง
งวดที่แล้วคือยังไม่ได้ใช้เต็มที่นะ
อ๋อ
คือแบบเหมือนเพิ่งเอามาแบบพอเขาแบบใส่นิดๆหน่อยๆไม่ได้ว่า
ที่ฉีดตอนไหนก็ได้
ใช้เยอะไหม
ไม่ได้เต็มที่
ใช้ไม่เต็มสูบ
คือเขา ใช้ไม่ได้เต็มสุด
ใช้อะไรบ้างคะรอบ
รอบ
ก็ปุ๋ยกับกิ่งทองอะไรพี่
พูดง่ายผมวันปุ๋ยรอบ
สองอย่าง
แรก
ใช่แล้วทีนี้มางวดนี้
รอบสองแล้วรอบสลัดหลวง
งวดที่เกี่ยวไปแล้วเนี่ย
ไอ้สลัดเกสร
ได้ 10เกียนฝ่า
โอ้ เต็มสูบไหม
กี่ไร่
เพราะมันจะไปเพิ่มน้ำ
10 9 ไร่9 ไร่
แต่ก็
ที่ผมไม่ได้ใช้
คือว่าใส่สองรอบเหมือนกันแต่ก็
อ่า
ใช่
ไม่ได้ว่าจัดเต็ม
อืม
อะไรนะ
ที่จนแบบนี้เพราะว่าพ่อเขามีเวลาไม่เยอะ
อะโมเล่ เมื่อก่อนนี้เขาบอก
เพราะว่าไหนจะทำข้าวโพดไหนจะทำข้าวเพราะว่า
เม็ดรวงสวย ผมก็ลองใช้นี่
มี8ไร่กับ9 ไร่ที่หนูเล่าให้ฟัง
ดีกว่า
แล้วที่เราซื้อตลาดกับที่นี่เปรียบเทียบแล้วต้นทุนเป็นไง
แล้วน้ำหนัก เม็ดสวยด้วยนะ
แต่พ่อหนูก็ผสมกับยูเรียด้วยนะ
ใช่
สองอย่างผสมกัน
ต้นทุนเราสูงไหม
อืม
ถามว่าสูงไหม
ยาหนอนไม่ได้ใช้เลย
ลงไว้10 ลูกงวดนั้นอะเพิ่งจะหมดไปเพราะว่าใส่
นี่ใช่นะ
ข้าวด้วยใส่ข้าวโพดด้วยผสมกันไป นี่ก็แกว่าเดี๋ยวจะไปเอามาตันหนึ่ง
ลงท้ายด้วย21
แล้ว
เพื่อท้ายเยอะ
กิ่งทอง
21
ใช้ขวดเดียว
ปุ๋ยมันสับปะหลัง
ซื้อมาเนี่ย
ที่ใส่มาตลอด
ขวดที่สองเพิ่งจะไปซื้อมา
งามนิด
แล้วใช้กับอันอื่นด้วยไหม
นั่นนะครับ
ก็ใช้ข้าวด้วยแล้วก็ ข้าวโพดด้วยสองอย่าง
ยาเชื้อลงเชื้อรามาผสมบ้างไหมคะ
แม่เขาก็ผสมยานงยานอนด้วยอะไรด้วยใช่ผสมนิดหน่อย
นิดหน่อย
ก็ได้
ถ้าปกติถ้าเราไม่ได้ใช้กิ่งทองล่ะ
แต่จริงๆจริงๆแล้วตัวกลาง
โอ้โหผสมเยอะหนูเห็นแม่ผสมทีหลายตัวเลยยา
ที่ว่าถ่ายคนเดียวอะอ๋อก็กลับหน้า
หลายตัวเลย
ไม่รู้อะไรต่ออะไรมั่งเต็มไปหมดแม่
กล้องครับ กลับมาก็กัดอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ตอนนี้เห็นแม่ผสม
แค่สองตัว
สองตัว
ใช่
ลดอัตราการใช้เคมีลงเยอะเลย
ใช่
ปลอดภัยกับตัวคนใช้ด้วยเนาะ
ใช่หนูก็บอกว่าเออก็ดีอย่างหนึ่งคือว่าพ่อเราอะได้ไม่ต้องสะสมพวก
มานั่งแล้วก็ เรามองดูก่อนว่า
สารเคมีเยอะเพราะว่ากิ่งทองมันไม่ได้ผสมอะไรเหมือนเคมีตัวอื่นหนูก็คิดว่าเออมันก็ดีอะ
ประมาณนี้ครับ สวยอย่างแต่เราอย่ามามองกล้องครับเราจับมือไว้อย่างเงี้ย แต่เราก็พูด
เวลาฉีดข้าวโพดตรงหลังบ้านเนี่ยพ่อก็ใช้แค่กิ่งทองกับยานอน
ประมาณนี้ครับ
แค่นั้นเอง
แล้วเราก็ถามไปเลย